ดีไซน์สวยช่วยโลกได้กับเทคโนโลยีภูมิทัศน์ ให้คุณออกแบบพื้นที่สีเขียวได้อย่างมีสไตล์ ตั้งแต่สวนบ้านจากพื้นที่ขนาดเล็ก ยันพื้นที่ขนาดใหญ่ แถมยังมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจกับหลายอาชีพที่เลือกได้ ทั้งนักออกแบบผู้คุมงานก่อสร้าง ให้คุณพร้อมออกแบบอนาคตไปกับหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต เทคโนโลยีภูมิทัศน์ ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมเสริม 4 ทักษะการเรียนรู้สู่มืออาชีพ ศิลปะได้เรียนรู้หลักการออกแบบการวาดภาพเสริมการออกแบบให้มีสไตล์
นักศึกษาจะได้เรียนรู้เรื่องของหลักการออกแบบค่ะและในเรื่องของการจัดองค์ประกอบของสีค่ะใช้ศิลปะในการสื่อสารเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในด้านงานภูมิทัศน์ได้ค่ะ
ด้านสถาปัตยกรรม วิเคราะห์พื้นที่ การสร้างแนวคิดเพื่อการออกแบบและเขียนแบบอย่างมืออาชีพ
นักเรียนก็จะเรียนตั้งแต่ ประวัติศาสตร์นะครับในทางด้านการออกแบบ แล้วก็ฝึกฝนทักษะทางด้านการออกแบบ สามารถออกแบบภูมิทัศน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูมิทัศน์บ้านพักอาศัยไปจนถึงการออกแบบพื้นที่สาธารณะ อย่างเช่นสวนสาธารณะหรือพื้นที่ส่วนกลางนำไปสู่การพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อไปครับผม
รู้จักกับพืชพันธุ์ที่หลากหลาย รวมถึงการดูแลขยายพันธุ์พืช และดูแลภูมิทัศน์
เราก็จะเรียนเกี่ยวกับลักษณะนิสัยของต้นไม้ การขยายพันธุ์ การใส่ปุ๋ย การรดน้ำดูแลรักษานะคะ รวมไปถึงเลือกใช้พันธุ์ไม้ให้เหมาะสมกับการออกแบบค่ะ แล้วก็สภาพพื้นที่ที่ใช้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางบ้านจัดสรร โรงแรม หรือตามรีสอร์ทต่างๆนะคะ เพราะว่าพันธุ์ไม้เนี่ยมีความสำคัญกับงานภูมิทัศน์มากเลยค่ะ
วิศวกรรม เขียนแบบก่อสร้าง ควบคุมการก่อสร้างและประเมินราคา
เรียนเกี่ยวกับการควบคุมงานก่อสร้างและการดูแล ศึกษาเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างที่ใช้ เช่น อิฐ หิน ปูน ไม้ และเทคนิคการก่อสร้างต่างๆ ส่วนมากจบแล้วก็จะไปทำงานเป็น consult หรือทำหน้าที่ควบคุมงานร่วมกับภูมิสถาปนิก
ทั้งหมดนี้จะทำให้คุณพร้อมเป็นนักภูมิทัศน์ที่ดี ที่สามารถออกแบบพื้นที่ได้หลากหลาย ทั้งภายใน ภายนอกอาคาร ไปจนถึงพื้นที่ส่วนกลางของคอนโดและหมู่บ้าน และสามารถนำทักษะมาประยุกต์ได้กับหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนักออกแบบและเขียนแบบภูมิทัศน์ นักออกแบบวางผังพืชพันธุ์ ผู้ควบคุมงานก่อสร้างและดูแลรักษาภูมิทัศน์ ทำงานฝ่ายภูมิทัศน์ทั้งภาครัฐและเอกชน เจ้าของธุรกิจส่วนตัว ทั้งรับออกแบบและดูแลสวน ผลิตและจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับ ร่วมกันออกแบบอาชีพในอนาคต พร้อมกับดีไซน์โลกสวยด้วยมือเรา กับหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตเทคโนโลยีภูมิทัศน์ ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์